สวัสดีค่ะ พบกับช่องใสใสสตอรี่เนาะยามค่ำๆเราก็มาปล่อยเขากินหญ้า เลี้ยงล่ะเนาะบัดนี้ ให้เขาเล็มไป ทุกหม้องทุก สารทิศที่เขาอยากไปล่ะเราก็นำตามไป แต่สมัยนี้เพิ่น เพิ่นล้อมรั้วล้อมรั้ว ขอบชิด คือว่า ที่ไผที่มันน่ะ อืมเพิ่นเลี้ยงเลี้ยงวัวแบบสบายสบายเพิ่นบ่ปล่อยไป อ่ารบกวนผู้ใดเพิ่นสิ กั้นเขตแดนเพิ่นไว้เลยว่าซั่นเถาะเพิ่นสิบ่ให้วัวผู้อื่นไปก้ำก่ายของเพิ่น เราก็เลย ผู้ผู้ที่น้อยก็เลยต้องลำบากจั่งซี้ล่ะเป็นขี้ข้างัวอยู่ซานี้ล่ะ อืมว่ามันยากบ่ยาก อือ อันว่าเอารำให้กินก็บ่ได้สีทุกมื้อเขาก็เลย คันได้สีทุกมื้อคือว่าก็สิได้รำอยู่ อันนี้บ่มีคนมาสีนำทุกมื้อ ลงสีน้อยนั่นน่ะ มีแต่ข้าวเจ้าของพอได้สีผู้ใดสิสีดู๋ปานนั้นแม่นบ่ล่ะ <laughs> สีเช้าสีแลงติ อืม ก็เลยมาเลี้ยงเขาอยู่นำนี่ล่ะให้เขาไปสุดสุดเบิ่งก็ดู เขาอยากไปไสก็ปล่อยเขาไปเบิ่งนำเบิ่งก็ดู อืม ขนาดเย็นลงมาแล้วก็ยังร้อนอยู่เดะนี่ แต่ว่ายามพอแลงนี่ติยาม หกโมงนี่ลมวีวีหนาว แต่ว่าตอนนี้ร้อนอยู่ อ้อยเพิ่นงามบ่พี่น้อง <laughs> จักหน่อยก็บ่เป็นอ้อยเขาละ <laughs> ตอนนี้นับว่าเป็นอ้อยเขาอยู่ต่อไปถูกตัดไปก็เซาเป็นอ้อยเขา ก็สิเป็นอ้อยผู้อื่นไปอีก เขาไปถูกผลิตเดะ แต่ว่า เพิ่นเล่นยาบักคักเดะนี่ จั่งหญ้าบ่มีปานนี้ แต่อยู่ไร่บ่ได้เล่นยาดอกบ่มีหญ้าจักเม็ด อืมอยากให้มีหญ้าบักหลายพู้นตั่ว สิได้ให้งัว มันหั้งบ่มีซื่อซื่อหญ้านั่นน่ะ อืม เบิ่งเลาสิไปทางใด นำเบิ่งเลาไป เลาบ่กินอ้อยแก่ดอก เลากินบ่ได้อ้อยแก่ ตะกี้เพิ่นอยู่ในบ้านเด้ บัดนี้เอาไว้เพิ่นไว้นาแล้วเด้ ไว้นานี่ล่ะใกล้ๆบ้านนี่ล่ะ เฮ็ดคอกให้เพิ่นอยู่อยู่พู้น เห็น เห็นแนวมุงบ่พู้น สีฟ้าฟ้าพู้นล่ะ เอาเลาไว้พู้นล่ะ อืม เลาสิพากันไปไส ตามไปดูเลยค่ะ นี่แหละชีวิต บ้านบ้านเลี้ยงวัว วิถีคนบ้านบ้านเนาะ หาอยู่หากิน แล้วก็เลี้ยงวัวไป บ่เคยคิดว่าอยากมีวัวเลี้ยงจักเที่ยดอก แต่ว่า เมื่อมีคนซื้อให้เลี้ยงเราก็ต้องเลี้ยง อืม แต่กี้เคยคิดอยู่อยากเลี้ยงอะ อยากเลี้ยง เอาวัวพี่สาวพี่ เอ่อ พี่ พี่สะใภ้ พี่ชายเนาะมาเลี้ยงเอาลูกมันเนาะ ตอนนั้นมันมันได้เลี้ยงวัว ตอนนี้บอก บอกเลยว่า โอ้ย อย่าสะ อย่าให้พบอย่าให้พ้อชาติใด เกิดชาติใดอย่าให้พบอย่าให้พ้อ <laughs> อืม จั่งแม่นมันลำบากลำบนซะเด้อ สิไปไสมาไสก็ไปบ่ได้ หญ้านำผืนก็บ่เล็มซ้ำเดะเดี๋ยวนี้ จักมันหา มันหากินแต่ลูกข้าว ไสเพิ่นว่าเฒ่าหลาย ทางใดเฒ่า เพิ่นเล่นยาคักหลายก็บ่กล้าให้งัวมาใกล้ บ่แม่นว่าย้านมากินอ้อยเดะ บ่กินดอกอ้อยนั่นอ้อยเฒ่าปานนี้ มันสิกินได้จั่งใด บ่แม่นช้าง งัวเดะนี่ แต่ก่อนนี่มาหากะปูนี่บ่อึดบ่อยากเดะแถวนี้ แต่ว่าปีนี้คือ คือแห้งแล้งแท้บุ ปูบ่มี เอ้ย มันคือ มันคือกันดารแท้ แต่กี้นี่รูปูอยู่หม้องใดน้อ นี่นะเพิ่นปล่อยงัวออกมาหม้องใด อ๋อ อืออืออือ รู้แล้วรู้แล้ว เฮาก็สิขึ้นไปเบิ่ง ไปเบิ่งทางเทิงเนาะ เป็นได อย่าตกเด้อ เฮ็ดคูใหญ่ใหญ่คู คูเพิ่นก็เลยเอาเพิ่น เพิ่นปั่นเฟียงแล้วเพิ่นบ่ทันเอาเฟียงตัวนี้ โอ้ อืม โอ้ อืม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  โอ้ ใกล้ได้เวลาลงแล้วเนาะ เบิ่งมันสิไปไส มันนำงัวแต่ว่าย่างมาเบิ่ง เพิ่นว่ามันมีเทาอยู่เทิงๆพี้ล่ะเทิงนาพี้ สิมาเบิ่งก่อน ว่ามันมีอีหลีบ่ ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ เห็นหมดโลดบ่ได้ แปดนาที ผู้ใดหนอมาอัดเฟียงไว้หนอ อืม นี่มันเป็นนา นาเพิ่นบ่มีงัวเนาะแต่ผู้ใดเอา เฮาก็บ่รู้ โอ้นี่ต้นมะกอก แปดนาทีแล้วนะคะขอจบคลิปเพียงไว้เท่านี้นะคะถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กด ให้กำลังใจใสๆหน่อยนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย